สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับผม ผมบอกได้คำเดียวครับว่ายุทธการนี้ผมขอดันก่อนครับท่านผู้ชม ให้ตายเถอะครับเพื่อน เอ็งไถมาอย่างนี้ผมก็เดินเข้าหาเอ็งเลยก็แล้วกันครับ sniper อย่างนั้นเหรอ ผมเล่น MP5 เพื่อนยินดีที่ได้รู้จักครับสหาย ผมคิดว่าผมน่าจะไม่ต้องรีบวิ่งก่อนก็ได้ครับท่านผู้ชม
Okay.
เรียบร้อยตัดเพิ่มมาก่อนครับหนึ่งคิว
ทีมของคุณได้รับชัยชนะ
ผมคิดว่า MP5 ผมมันก็ไม่ได้แย่นะครับท่านผู้ชม แต่ damage มันเบาชิบเป่งเลยครับ
Fire in the hole!
รู้สึกเหมือนยาวเขาจะอยู่กันเยอะครับ ผมว่าผมเล่นสั้นดีกว่าครับ ไอ้บ้าเอ้ย เจอแล้วหนึ่งคนครับ โอ้โห สรุปแล้วไม่ว่าเราจะไปทางไหนศัตรูก็อยู่เยอะทุกทางครับท่านผู้ชม
Fire in the hole! Fire in the hole!
เออ เล่นเองก่อนเลยเพื่อน อันนี้ผมเริ่มคิดหนักแล้วนะครับท่านผู้ชม ผมควรที่จะดันดีหรือว่าไม่ควรที่จะดันดีวะเนี่ย เพราะกว่าผมจะยิงศัตรูตายอ่ะมันใช้ระยะเวลาโคตรนานเลยครับ โอ้ รอบนี้เขาตัดมาเพื่อนเราไปได้สองคนท่านผู้ชม
Fire in the hole! Fire in the hole! Fire in the hole!
ผมปาระเบิดสูตรย้อยเข้าไปแล้วครับท่านผู้ชม โอ้ย เฮ้ยเฮ้ย ให้ตายเถอะครับ ไม่ใช่เพื่อน ปืนผมไม่ใช่ปืน เค ทู ครับ ของผม MP5 ในตำนานเฮ้ย <laughs> เออ เขาจำสลับได้ยังไงครับเนี่ย เมื่อกี้ผมตั้งใจว่าจะปาระเบิดสูตรนะเว้ย ไอ้บ้าเอ้ย แต่มันชิดกำแพงไม่ได้ครับท่านผู้ชม เอ้าได้ระเบิดฟรีซะอย่างนั้นครับ โอ้โห MP5 แม่งของจริงว่ะเฮ้ย
ทีมของคุณได้รับชัยชนะ
วิ่งสิครับท่านผู้ชมครับไม่รู้ว่าใครปาแสงลงตรงนี้ด้วยแต่อย่างน้อยผมยิงเขาเจ็บไว้สักเล็กน้อยเนี่ยก็ถือว่าเป็นสิ่งที่ดีแล้วครับ เป็นยังไงล่ะน้องสาวเจอระเบิดสูตรพี่เขาให้
Double kill. Multi-kill. Special Force.
โอ้โหสั้นมาเพื่อนสั้นมาเพื่อนผมวิ่งกลับก่อนเพื่อน
มันจ้าซะเหลือเกิน
จะไปไหนครับเพื่อน เอ็งคิดที่จะยิงสะพานเพื่อนผมอย่างนั้นเหรอครับไม่ให้ยิงอย่างแน่นอนครับสหายอ่าเพื่อนเราดันไปแล้วครับท่านผู้ชม โอ้
No!
เพื่อนเราไม่มีใครเล่นโมอ่ะครับท่านผู้ชม
ทีมของคุณได้รับชัยชนะ
ให้ตายเถอะเพื่อน โอ้ย เอ้าแล้วปาแสงถูกจังหวะซะด้วยครับ เฮ้ย เอ็งเล่นปืนคู่แต่ผมมาเล่น MP5 ครับสหาย เราจะเล่นแบบเงียบๆและรอฟังเสียงครับท่านผู้ชม ซ้ายมือผมเข้าครับ ท่านแน่ เขาอยู่ขวามือผมแล้วก็ซ้ายมือผมครับ จะทำอะไรครับเพื่อน โอ้โห MP5 เกือบแตกครับ นี่ ผมไม่ได้มาหน้าต่างครับเพื่อน ผมรอยิงหลังอยู่ครับสหาย ขวามือผมมีท่านผู้ชม หันหลังให้ผมอย่างนี้ก็สวยสิครับเพื่อน เมื่อกี้ได้ยินเสียงเท้าเข้าข้างหลังครับท่านผู้ชม ขวามือก็มีครับ
Special point.
ผมคิดว่าผมยิงเขามากกว่าที่เขายิงผมอีกอะท่านผู้ชม โอ้ย เอาเลยเพื่อน เอาเลยเพื่อน ใครอยากจะยิงกับใครก็ยิงกันไปเลยครับ ข้างหน้าเขายิงกันส่วนผมนี่รอแอบอย่างเดียวครับ
Nice.
โอ้โห
Double kill.
MP5 เก็บสองคิวไปเลยก็แล้วกัน ฮั่นแน่ ผมโดนเอาคืนเฉยเลยแฮะท่านผู้ชม เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยเพื่อน ดูถูกปืนผมอย่างนั้นเหรอครับหืมโอ้โหเกือบไปแล้ว โชคดีที่เขายิงไม่โดนผมครับท่านผู้ชม
Double kill.
เออ เออ เป็นยังไงล่ะเพื่อนหืมให้ตายเถอะ เอ่อ ทางแคบมีครับ แล้วยังไงเพื่อน เออ ก็มาดิครับ จะไปไหนเอ่ยแม่สาวน้อยมาให้พี่ยิงซะดีๆครับ เออ ขอบใจมากครับเพื่อนที่เดินเปิดเสียงออกมาครับ ซ้ายมือผมมีท่านผู้ชม โอ้ เป็นยังไงบ้างครับผมสำหรับเจ้าปืน MP5 ระดับตำนาน ซึ่งปืนกระบอกนี้เนี่ยผมเชื่อนะครับว่าท่านผู้ชมหลายๆคนเนี่ยก็น่าจะเคยใช้งานกันมาบ้างแล้วนะครับแล้วถ้าเกิดถามว่าเราเนี่ยสามารถที่จะเล่น MP5 ในยุคปัจจุบันได้อีกหรือเปล่าคำตอบของผมเลยนะครับนั่นก็คือสามารถที่จะเอาปืน MP5 เนี่ยไปยิงเล่นได้ตามปกติอยู่นะครับแต่เพียงแค่ว่าเราอาจจะเล่นในยุคปัจจุบันนี้เนี่ยได้ยากขึ้นกว่าเดิมมากนิดนึงนะครับเมื่อเทียบกันกับในสมัยก่อนนะครับแต่ถ้าเรามาดูค่าสถานะของเจ้าปืน MP5 แล้วเนี่ยมันก็ไม่ได้แย่มากจนเกินไปนะครับท่านผู้ชมแต่ปัญหามันไปติดอยู่แค่สองอย่างเท่านั้นครับนั่นก็คือในเรื่องของความแรงแล้วก็การลั่นของกระสุนปืนที่ช้าเกินไปนั่นเองนะครับสำหรับวันนี้เนี่ยผมเองก็ต้องขอตัวลากันไปก่อนนะครับแล้วเดี๋ยวเจอกันใหม่ในคลิปหน้าครับสวัสดีครับ